สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Big Bear Thailand นะคะสำหรับในคลิปนี้เจอกันนะคะวันนี้วันพฤหัสบดีนะคะ19 กันยายน 2567 นะคะก็ห่างหายไปนานไม่ได้เจอหน้าเจอตากันก็หลายคลิปเลยนะคะก็ต้องบอกว่าก็จะมีการปรับเปลี่ยนนะคะในการนำเสนอนะนิดนึงนะคะท่านผู้ชมสำหรับรูปแบบนะของการนำเสนอของช่อง YouTube ของเรานะคะต้องบอกว่าก็จะมีเจอหน้ากันบ้างไม่เจอหน้ากันบ้างสลับกันไปมานะคะขึ้นอยู่กับสถานการณ์เนาะบางวันก็อาจจะแบบว่าเร่งรีบนะอาจจะไม่ได้แบบว่าอัดคลิปนะแบบว่าที่จะต้องมาพูดคุยกันนะคะแต่ว่าก็นะคะเพื่อ สถานการณ์นะคะ ในการลงแนวทางเนาะก็อย่างที่ทราบกันถ้าลงจะเฉพาะใบข้อมูลนะไม่เห็นหน้าเห็นตาเนาะก็อาจจะสุ่มเสี่ยงนะต่อการโดนใบเหลืองใบแดงของช่องอีกเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นก็นะคะก็อาจจะแบบเจอหน้าเจอตากันบ้างเนาะแล้วก็ข่าวดีค่ะหลายท่านก็คงจะเห็นที่แอดมินโพสต์ไปแล้วนะคะว่าช่องนะคะหลักของเรา Big Bear Korea Channel ตอนนี้กลับมาแล้วนะคะเป็นข่าวดีโชคดีมากๆเลยนะแอดมินก็ตั้งหน้าตั้งตารอว่าจะได้รับข่าวดีวันไหนเนาะเขาก็ให้ส่งใบสมัครไปเมื่อวันที่ 18 กันยาที่ผ่านมานะคะล่าสุดนะเขาบอกว่ารอไม่เกิน 30 วันก็จะรู้ผลนะว่าช่องจะกลับมาหรือเปล่าล่าสุดได้รับอีเมลตอบกลับมาแล้วประมาณ ตี 2กว่ากับตี 3นะคะเป็นข่าวดีนะคะเขาก็อนุญาตให้เรากลับมาดำเนินการช่องนะได้ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะเพราะฉะนั้นเราจะมีอยู่2ช่องหลักๆเลยนะช่องหลักก็คือ Big Bear Korea Channel ช่องเก่าช่องเดิมนะผู้ติดตามประมาณ 280,000 คนนะคะเดี๋ยวเราจะนะคะมีการย้ายนะคะไปลงข้อมูลแนวทางในช่องหลักนะคะเป็นหลักนะคะช่องหลักก็คือเป็นหลักเลยนะคะตอนนี้เนาะแต่ว่าช่องนี้อย่าเพิ่งหายไปไหนนะเพราะว่าเราก็จะยังคงนะดำเนินการลงคลิปเหมือนเดิมแต่นะคะในส่วนของช่องนี้นะแอดมินก็คิดว่าจะลงในส่วนของเรื่องราวข่าวที่เกี่ยวกับตัวเลขต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นข่าว เลขธูปของใครที่แม่นๆหรือว่าเป็น คลอดรถบนลูกหรือว่าเป็นข่าวนะที่เกี่ยวกับความเชื่อนะคะจะมาลงที่ช่องนี้เป็นหลักนะคะก็จะ ประมาณว่าปรับเปลี่ยนนะคะให้มัน ลงตัวให้เร็วที่สุดแล้วกันเนาะเพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ๆสมาชิกนะคะทั้งเก่าและใหม่เนาะเข้าไปติดตามนะคะในช่องหลักนะคะ Big Bear Korea Channel ได้เลยนะคะส่วนท่านใดที่ไม่ทราบว่าช่องหลักคือช่องไหนอะไรยังไงเพราะบางทีอาจจะมีสมาชิกใหม่ที่เข้ามานะคะเดี๋ยวแอดมินจะนะคะพิมพ์นะให้นะคะว่า Big Bear Korea Channel เป็นภาษาอังกฤษพิมพ์ค้นหาแบบไหนอย่างไรแล้วกันเนาะแล้วก็เดี๋ยวแปะให้แล้วกันนะคะว่าภาพโปรไฟล์เป็นแบบไหนอย่างไรนะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้ก็มาแจ้งข่าวสารกันนะคะว่าโชคดีนะคะเดี๋ยวไปเจอกันนะคะสำหรับคลิปแรกของวันนี้เดี๋ยวไปลงให้นะคะต่อจากใน EP นี้นะ EP ล่าสุดเมื่อวานนี้ลงไปน่าจะเป็น EP ที่ 6 เนาะแล้วก็จะไปต่อที่ EP ที่ 7 ในช่องหลักนะคะ Big Bear Korea Channel เลยนะคะ เพราะฉะนั้นฝากติดตามด้วยนะสำหรับ EP ที่ 7 ของวันนี้นะ แนวทางก็ยังเข้มข้นเหมือนเดิมนะ แล้วก็อย่าทิ้งช่องนี้เพราะว่าเดี๋ยวแอดมินก็จะสลับไปสลับมานะคะ มาลงแนวทางที่เป็นเกี่ยวกับข่าวสารความเชื่อนะคะ ที่น่าสนใจในช่องนี้อีกเช่นเคยนะคะสำหรับในคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวไปอัดคลิปแล้วก็ไปเจอกันในช่องนะคะ YouTube หลัก Big Bear Korea Channel นะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมแล้วก็ขอบคุณทุกคำอวยพรด้วยไม่แน่ใจนะคะว่า เราโชคดีนะคะ แบบนี้นะคะก็นะหวังว่ารอบนี้เราก็จะโชคดีเช่นเคยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ลาไปก่อนเจอกันสวัสดีค่ะ